นับสนุนหญิงดีเด่น ได้แก่ คุณธัญเรศ เองตระกูล จากเรื่องแรงเงาโดยบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันค่ะ
เดี๋ยวกลับมานะคะ
เชิญครับผมให้ผมยืนคนเดียวก่อน
เดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่ง
มันด่าฉันอย่างเงี้ยเหรอว่ารักเหรอมันจำฉันไม่ได้ เอาล่ะ
นะสุดยอดจริงๆนะครับ เป็นการตบคนที่มีศิลปะที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ
มีอะไรนะ
ตบคนอย่างมีศิลปะ
ค่ะก็ชีวิตจริงทำไม่ได้เราต้องทำในละครค่ะก็ อยากจะขอบคุณนะคะขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเลยนะคะที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับธัญญานะคะแล้วก็ ขอบคุณช่อง3คุณประวิทย์คุณประสานพี่สมรักคุณอำพร ขอบคุณพี่หน่องบรอดคาสต์นะคะคือพี่หน่องนี่มอบบทดีๆให้กับธัญญาตลอดขอบคุณที่นพนภาเนี่ยคิดถึงธัญญานะคะเพราะว่า เป็นละครที่สุดยอดจริงๆแล้วก็เรารู้สึกว่าเล่นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมานะคะ ขอบคุณประชาชนทุกคนที่ทำให้มีวันแรงเงาแห่งชาติ ขอบคุณนักแสดงนะคะขอบคุณผอ.วันนี้เจนนี่มีมาต้องขอบคุณเจนนี่ด้วยนะคะเพราะว่าเราเข้าฉากด้วยกันเนี่ยบทด่ากันยาวมากๆแต่ว่าเจนนี่ทำได้ดีมากคือจำบทได้แม่นมากๆแล้วก็เล่นส่งอารมณ์กันสุดๆเลยอะค่ะขอบคุณนักแสดงทุกคน ต้องขอบคุณสามีค่ะเพราะว่าพี่เป๊กเนี่ยทำให้ธัญญาเนี่ยเล่นละครเรื่องนี้แล้วก็ เล่นจาก inner ทุกฉากจริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ